นะครับ มาเด้อพี่น้องน้ำตาลมาเก็บอีกแล้วน้ำตาลตาลมาเก็บเห็ดเร็ว
อุ้ยโอ้ยขี้ไก่เดือน
มาดอกงามแท้เอาน้ำตาลเก็บเร็ว มาเก็บนี่มาเก็บนี่เก็บที่เขาถ่ายก่อนมานี่ นี่ครับทุกคนพาเด็กหน่อยมาเก็บเห็ดครับนี่ เห็ดอะไรครับพี่น้อง
นี่นะคะ
นี่นี่อย่าเพิ่งเก็บมานี่อ่า มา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 นี่ก่อน นี่นี่สองดอกนี่เห็นปะ มาเก็บ อู้ดอกยางงามเลย
อันนี้ตรงนี้อ๋อ no no no
มาเก็บ
น้ำอีกก่อนนะ
เออเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่งอ่า นี่ครับทุกคนได้เห็ดมาครับ
เฮ้ยตกมันตก
เก็บเก็บเก็บ อ่ะเบอร์จะเพิ่งเดี๋ยวจะนี่เด้น่ะหลายดอกอยู่น้ำตาลเอาเก็บมา นี่
นี่ตรงนี้
นี่นี่ดอกหนึงใต้นี่ก็มีอ้อยอ้อยนี่ใต้นี่เออใต้ดิน
ทำไมใต้ดิน
ใต้ดินเก็บ
ไหน
เออเอามานี่
ไหนใต้ดิน
เก็บมา
ขอไทยนะ
เอามาเก็บเลยนี่ครับได้เห็ดมา
เยอะมาก
นี่เห็ดนี่ อ่าเก็บน้ำ เบิร์ดเก็บน้ำตาลที่เพิ่งเก็บทั้งนั้นนะ
ทู
อ่ะ
เอ็ด พิษหนา
นี่ครับเห็ดนาเลย ถ้านั่นไปใส่นะ
เก็บให้ไหน
ก็ได้ยินเสียง อ๋อเทนาเลียออกงามครับทุกคน
เอา หน้า หน้าทิศไปใส่
เอิ้นเบิ่ง
หน้า หน้าทิศ เอาอยู่ใส่หรอบ้านนี้
ขี่อยู่ปะนะ
นี่เสียงอยู่ไกลๆ ตรงนี้มันมีเห็ด
อืมมีเห็ดเฉยครับทุกคนนี่เบิ่งได้มากครับ ที่เก็บแบบเมื่อกี้ไปอะ
เธอใครเนี่ยได้เยอะมากค่ะ
เยอะไหมคือ แต่ว่าต้องขอให้เก็บให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนเนาะมีอีกบ่ นี่ครับพี่น้องได้มาหลายแล้วครับนี่
ทำไม
ทุกคน เป็นน้ำหมากครับ นี่ครับทุกคน
มีคลิปมันจะ
ดอกหนึ่ง
นาให้กดตรงนี้ก่อนเตะ
เออกดตั้งนานก่อนอย่าเพิ่ง เออถ่ายเลยมันกระดึก
ไปเด็ดเร็วเปิงเห็ดแดงพี่น้อง
อืม
เปิง
นี่ครับทุกคน มาสองท่อนแล้วเนาะ อ่ะ โอ้นี่ดอกหนึง เก็บ
นี่
ถ่ายกับกดวางนะมันสั่น เออก็ค่อยค่อยกดไม่มันนี่เอ้า
อ่ะ เอาเห็ดแดง
ก็รีบไปขึ้นมาเลยนี่ว่า
เห็ดแดงบางอย่างเยอะ
อืม
ย่างเยอะดีแล้วนี่สามดอก
เดี๋ยวเห็ดขาวดอกนึงนั่น นี่ นี่ เรารีบไปขึ้นมาเลย โอ้ยเห็ดเผือกอันนี้มันกินได้บ่นี่ฮะ เห็นไหม
กินได้บ่นะ
ไม่ต้องกินดอกสัน
เพิ่มยังกินได้บ่
นี่นี่เอาน้ำตาลนี่เห็ดเห็ดขาว
จิ๋วจิ๋ว
น้ำอ้อยทายขีดน้ำแน่นี่เห็นบ่ เจียวเจียวเลยกำลังออก
นี่ตรงนี้ด้วย
อืม
เออ
น้ำ ครับทุกคน เห็ดข้าวแป้ง นี่ครับทุกคนเห็ดครับ
หมดไฟ เห็ดค่ะทุกคน
เก็บเลยน้ำตาลดอกนั่นน่ะ
เก็บเลย ทำไม
มอ
เก็บอันนั้น เออเก็บอันนี้เก็บอันนี้นะมั้ย
มาเก็บตรงนี้
เก็บ เออ
งาม นี่ครับ ดอกแข็งแข็ง นี่ครับทุกคน เห็ดแดงครับ นี่ โอ้ยเห็ดก่อน่ารักมากเลยมาเก็บเร็วเก็บอ่ะเก็บ
นั่นเอง
เออ เก็บนี่ นี่ครับทุกคน กำลังตุ้มมูตีมีเลย เห็ดกอเห็ดกอออก เห็ดกอนะเนี่ย
เห็ดกอสีม่วงสิ
กอสีแดง
ค่ะ
นี่เห็ดกอแดง นี่ครับทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
ดูในกล้องนะครับนี่ ถ่ายไปนี้เอาเก็บเลยน้ำตาลเก็บเลย
น้ำมันเก็บ
เออนั่นล่ะแม่นน่ะ
อืมเก็บ
นั่นล่ะเห็ด นี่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 เห็ดกอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดอกนะอย่าเพิ่งเก็บนะ นี่ครับเห็ดก่อครับโอ้เห็ดก่อเหลือง มาเห็ดก่อเหลืองครับน้ำตาลเก็บเลย
เก็บเลยเด้
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนน้ำอ้อยน้ำตาลเก็บก่อนอ่ะ
เก็บสองดอก
เอาเก็บไม่ต้องดึงมันบ่มีหักดึงเลย
อย่ามันแตก
ดึงขา
ผลไม้ป่า
อืม
หน้าผลไม้ป่า
อืม
มันกินบ่ดี
กินได้
เห็ดก่อเหลืองโอ้ งามงามงามเก็บเลยนี่เป็นเห็ดก่อแดง
นี่มันติดกันด้วยค่ะ
เออมันติดกันเลย
มันเป็นฝาแฝด ฝาแฝดเหมือนเรา
เก็บ อืม ขอดูหน่อย ไปไปเก็บพุ่นนี่ครับทุกคน หากบักครับตุ้มุติมิเห็ดก่อออก ทุกคน ดอกดอกหนึ่งโอ้ยจนเถ่า นี่ครับดอกหนึ่ง ออกมีแต่ดอกงามงาม เบิ่ง แต่ดอกนี้มันเถ่า เห็นอะไรเห็นอะไรที่มันออกเขียวม่วงๆไหนไหนนี่ข้าวแป้ง
นี่เห็นอะไรเก็บแล้ว
อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็นอะไรคือดอกสีม่วงๆอ่อนๆแบบนี้ อ่ะ
นี่
นี่ครับ
นี่
เก็บเก็บข้าวแป้ง อืมอ่าอยู่นี่เดินนี่มันเคยออกเห็นอะไร
เน่าแล้วสองอัน
อืม
ถ่ายรูปเบิ่งเนี่ยสองอันน่ะ
นี่ครับทุกคน มันเน่าแล้ว
เบิ่งว่าเป็นพัน
อืม เนี่ยปกติตรงนี้มันจะออกเห็ดนาแหละ เมื่อกี้ออกเห็ดนาแหละไม่สิบดอกอ่ะ
อันนี้ก็เน่าอีกแล้วโอ้ยเฮ็ดกาแฟ
นี่บอตาล นี่ครับ หาในเดิน
กินแล้ว
นี่อีกบ่ ตรงนี้มันจะออกเห็ดน้ำหมาก
เฮ้ยมีมอเห็นมีมีบ่
เพราะท่านได้เห็นนะครับ บัว พอมีระเบิดทั้งนั้นน่ะ พอมีละ ดอกยางงามเลยครับทุกคนนี่ นี่ เห็นนั่นแหละมาเก็บ
นี่หนังเขา
อ่า
ดอกมันไง
ดอกบางอย่างแง่เลย
เอาไปค่อยๆสวย
อืม เห็ดอยากดอกอย่างงามเลย
สวยมาก